School Idol สัปดาห์นี้พบกับหนุ่มตัวเล็กกับความสามารถทางการแสดงสุดแซ่บจากโรงเรียนอมาตยกุล
สวัสดีครับบูม จิระพัชร์ วงศ์ร่วมพิบูลย์ครับ อายุ 16 ปี อยู่โรงเรียนอมาตยกุล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 สายวิทย์คณิตครับ นิสัยส่วนตัวเป็นคนร่าเริงชอบสนุกสนานกับเพื่อนๆครับ ความสามารถพิเศษชอบเล่นกีตาร์ครับ กิจกรรมที่เคยทำในโรงเรียนคือนักกีฬาฟุตซอลของกีฬาสีในโรงเรียนครับ วีรกรรมที่เคยทำในโรงเรียนนะครับ เวลาอยู่ใกล้ๆเพื่อนชอบเตะฟุตบอลอัดเพื่อนหยอกกันขำๆครับวีรกรรมที่ 2 คือจับเพื่อนตึงถอดเสื้อแล้ววาดรูปตรงท้องครับ กิจกรรมซ่าซีสุดขั้วในวันนี้ที่ผมจะทำคือฝึกสตันท์แมนครับผม
ภารกิจสุดซ่าในวันนี้กับการช่วยเหลือตัวประกัน ด้วยการต่อสู้แบบสตันท์แมน จะหวาดเสียวท้าทายแค่ไหนไปดูกัน เห็นแล้วตัวประกันของเรา ลุย หลบซ้าย หลบขวา สวนไปหนึ่งหมัด สับศอก ล้มลงไปแล้วครับ ขอขอบคุณหนุ่มโมเดลลิ่งสำหรับสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับ ถึงตัวจะเล็กแต่เล็กพริกขี้หนูจริงๆ ช่วยเหลือตัวประกันได้สำเร็จแบบนี้ก็รับ gift set จาก S c o l i a n Orange Cola ไปดื่มเลย ถ้าคุณเคยกรี๊ดให้กับ School Idol เหล่านี้ ปีนี้เตรียมพบกับ S School Idol 2016 โรงเรียนไหนใครหน้าตาดี กีฬาเด่น เราจะเฟ้นหามาให้ได้กรี๊ดกัน ยิ่งใหญ่กว่าเดิมกับการโหวต S School Idol of the Month และยิ่งไปกว่านั้นกับการเฟ้นหาที่สุดของที่สุดของ School Idol กับ S School Idol of the Year ไม่ได้ให้โหวตกันเปล่าๆปลี้ๆเรายังมีเงินรางวัลมาให้สำหรับทั้งคนโหวตและคนถูกโหวตติดตามกติกาและวิธีการโหวตได้ที่ www.facebook.com/schoolbusfb